งานเข้าแล้วครับ ล่าสุดกัมพูชาจะโดนเทกลางสี่แยกอินโดแปซิฟิกแบบไม่รู้ตัวครับ ในขณะที่รัฐบาลฮุนมาเน็ตกำลังเล่นใหญ่เล่นเกมการเมืองชายแดน ปั่นกระแสให้คนของตัวเอง บุกทำลายรั้วบ้านเรา หวังจะสร้างภาพดราม่าเรียกคะแนนสงสารจากชาวโลก แต่เบื้องหลังฉาก โอ้โห มีการเดินเกมการเมืองระดับโลกที่ใหญ่กว่านั้นเยอะ ใหญ่ชนิดที่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่ชายแดนกลายเป็นแค่เรื่องเด็กเล่นไปเลยครับ เพราะในขณะที่กัมพูชากำลังส่งเสียงดังโหกเวก มีการรวมตัวครั้งประวัติศาสตร์ของเหล่าผู้บัญชาการทหารสูงสุดจาก 29 ชาติทั่วโลก เกิดขึ้นที่ประเทศไทย โดยมีพี่ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกาเป็นหัวเรือร่วมกับเรา และที่พีคที่สุดคือ มีอยู่ชาติเดียวในภูมิภาคที่ไม่ได้อยู่ในลิสต์แขกรับเชิญ เรื่องนี้มันบอกอะไรเรา มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ หรือเป็นสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่านั้น เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Life ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่ชายแดนที่หลายคนกังวล แต่ผมจะบอกว่าถ้าเราถอยออกมามองภาพใหญ่ เกมนี้มันเปลี่ยนไปแล้วครับ หลายท่านคงได้ตามข่าวแล้วว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะที่จังหวัดสระแก้ว บริเวณบ้านหนองจาน บ้านหนองย่าแก้ว มันคุกรุ่นขึ้นมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันมาแปลกครับ ไม่ใช่การปะทะกันของทหาร แต่เป็นการที่ฝ่ายกัมพูชาใช้มวลชน ซึ่งก็คือชาวบ้านของเขาเอง เดินหน้ามาประท้วง มาโห่ร้องท้าทาย แล้วก็ลงมือทำลายรั้วลวดหนามที่ฝ่ายไทยสร้างขึ้น เพื่อป้องกันอธิปไตยของเรา ภาพที่ออกมามันดูวุ่นวายมากครับ มีการเผชิญหน้ากัน มีการใช้โดรนบินข้ามมาฝั่งเรา ซึ่งกองทัพภาคที่ 2 ก็แถลงยืนยันว่า ตรวจพบโดรนในพื้นที่ชายแดนถึง 9 ลำ สถานการณ์แบบนี้มันทำให้คนไทยอย่างเราเรารู้สึกไม่สบายใจใช่ไหมครับ มันเป็นแผนการที่ชัดเจนมาก ทางกองทัพบกของเราวิเคราะห์เลยว่า นี่คือการที่รัฐบาลกัมพูชา หนุนหลังชาวบ้านยั่วยุหวังปะทะ คือใช้ประชาชนเป็นเหมือนโล่มนุษย์ ผลักมาข้างหน้า เพื่อสร้างสถานการณ์ให้ดูเหมือนว่าไทยรังแกพลเรือน เป็นยุทธศาสตร์คลาสสิกที่เรียกว่า ตบหน้าแล้วร้องไห้ คือตัวเองเป็นฝ่ายเริ่มก่อน แต่พอเราตอบโต้ก็จะวิ่งไปฟ้องชาวโลกว่า โดนกระทำ หลายคนก็อดกังวลไม่ได้ใช่ไหมครับ ว่าเราจะเสียท่าให้แผนเรียกน้ำตาแบบนี้อีกหรือเปล่า จะโดนต่างชาติมองเป็นผู้ร้าย รังแกเพื่อนบ้านที่เล็กกว่าไหม ยิ่งพอเห็นรัฐบาลฮุนมาเน็ตกับสมเด็จฮุนเซนออกมาขู่ว่าจะลากเรื่องนี้ขึ้นศาลโลก หรือส่งจดหมายไปฟ้องคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ หรือ UNSC กล่าวหาว่าไทยเป็นฝ่ายรุกราน ยิ่งทำให้หลายคนใจเสีย กลัวว่าเราจะเพลี่ยงพล้ำในเกมการทูตระหว่างประเทศ แต่ผมจะบอกว่านั่นคือสิ่งที่เขาอยากให้เราคิดครับ แต่ความจริงในเวทีโลกมันตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง แต่ถ้าเราหยุดหมกมุ่นกับภาพเล็กๆที่ชายแดน แล้วเงยหน้ามองภาพที่ใหญ่ที่สุด ภาพของภูมิรัฐศาสตร์โลก เราจะเห็นความจริงที่น่าตกใจครับ ความจริงที่ว่าในขณะที่กัมพูชากำลังจัดฉากละครดราม่าที่ชายแดน ประเทศไทยกำลังเป็นเจ้าภาพจัดงานที่สำคัญที่สุดหนึ่งงานในปฏิทินความมั่นคงของโลกครับ งานที่ว่านี้คือการประชุมผู้บัญชาการทหารสูงสุดภูมิภาคอินโดแปซิฟิก หรือชื่อภาษาอังกฤษเท่ๆว่า Chief of Defense Conference หรือ CHODS 2025 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 สิงหาคมที่เองที่หัวหินครับ ต้องย้ำก่อนนะครับ ว่านี่ไม่ใช่งานแสดงสินค้าอาวุธ ไม่ใช่สัมมนาวิชาการทั่วไป แต่นี่คือการประชุมของเบอร์หนึ่งทางการทหารของแต่ละประเทศในภูมิภาคที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก เพื่อมานั่งคุยกันซึ่งซึ่งหน้า ว่าจะรับมือกับความท้าทายด้านความมั่นคงที่ซับซ้อนในปัจจุบัน และอนาคตกันอย่างไร
ทีนี้มาดูไฮไลท์ที่ผมเรียกว่าเป็นหมัดน็อก3ชั้นที่ทำให้เกมนี้จบตั้งแต่ยังไม่เริ่มครับ หมัดที่ 1 เจ้าภาพ ใครเป็นเจ้าภาพจัดงานนี้คำตอบคือ กองทัพไทยร่วมกับกองกำลังสหรัฐภาคพื้นอินโดแปซิฟิก นี่คือการประกาศให้โลกรู้ดัง ๆ เลยว่า ไทยกับสหรัฐคือทีมเดียวกัน การที่สหรัฐซึ่งเป็นมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลก เลือกไทยเป็นเจ้าภาพร่วมในเวทีที่สำคัญขนาดนี้ มันคือการให้เกียรติและแสดงความไว้วางใจในระดับสูงสุด มันบอกว่าสหรัฐมองไทยเป็นพันธมิตรหลัก เป็นเสาหลักด้านความมั่นคงในภูมิภาคนี้อย่างแท้จริง หมัดที่ 2 แขกที่มา มีใครมาบ้าง โอ้โห ลิสต์ยาวเป็นหางว่าวครับ มีผู้บัญชาการทหารสูงสุดหรือผู้แทนระดับสูงจาก 29 ชาติ ทั่วทั้งอินโดแปซิฟิกเข้าร่วม ไม่ได้มีแค่ชาติในอาเซียนนะครับ แต่มากันหมดทั้งมหาอำนาจ อย่างอินเดีย ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย เกาหลีใต้ หรือแม้กระทั่งเนปาลก็ยังส่งผบทสส มาร่วมด้วย นี่คือภาพของการสร้างเครือข่ายพันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาค ที่พลเอกชาลฟลิน ผบทบสหรัฐภาคพื้นแปซิฟิกเคยพูดไว้ว่า เครือข่ายของเราปฏิเสธพฤติกรรมที่ร้ายกาจและขาดความรับผิดชอบของระบอบเผด็จการ การรวมตัวกันของ 29 ชาติที่ไทยคือการแสดงพลังของเครือข่ายนี้ให้เห็นเป็นรูปธรรม หมัดที่ 3 และนี่คือหมัดน็อกที่เด็ดขาดที่สุดครับ ในบรรดา 29 ชาติมหาอำนาจทางทหารที่มาร่วมตัวกัน มีอยู่ชาติเดียวในภูมิภาคนี้ที่ชายแดนติดกับเรา แต่กลับหายไปจากรายชื่อแขกรับเชิญ ใช่ครับ กัมพูชาไม่ได้รับเชิญ ลองคิดดูสิครับ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ ในเวทีทางการทูตและความมั่นคง การไม่เชิญคือการส่งสารที่รุนแรง และชัดเจนยิ่งกว่าการออกแถลงการประณามเป็นร้อยเท่า มันคือการบอกว่า พฤติกรรมของคุณเราไม่ยอมรับ มันคือการตัดหางปล่อยวัดกลางเวทีโลกอย่างเป็นทางการ ที่มันเด็ดกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ การไม่เชิญเป็นแค่การเริ่มต้น แต่ในห้องประชุมนั้น ไทยไม่ได้นั่งเงียบๆนะครับ เราใช้โอกาสทองนี้ในการชี้แจงความจริงให้โลกฟังแบบไม่กัก พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของเรา ได้กล่าวต่อหน้าผบทสสของอีก 28 ชาติที่เหลืออย่างชัดเจนครับ ท่านบอกเลยว่าหลายประเทศได้สอบถามถึงสถานการณ์ไทยแดนไทยกัมพูชา และไทยก็ใช้โอกาสนี้สื่อสารข้อเท็จจริงออกไปสู่ประชาคมโลกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปเพื่อปกป้องผลประโยชน์ดินแดนของไทย และปกป้องชีวิตพี่น้องประชาชนคนไทย อย่างเต็มที่ภายใต้กรอบกติกาของสากล ท่านยังย้ำด้วยนะครับว่าไทยไม่ต้องการความขัดแย้ง แต่จำเป็นต้องปกป้องอธิปไตยเพราะเราถูกรุกราน และยังมีการบิดเบือนข้อมูลเกิดขึ้นทำให้ไทยต้องชี้แจงข้อเท็จจริงทั้งหมด เช่น การที่มีทหารและประชาชนได้รับอันตราย และการลักลอบวางทุ่นระเบิด ลองนึกภาพตามนะครับผบทสสของเรายืนอยู่ต่อหน้าผบสูงสุด 28 ประเทศ แล้วฉายภาพให้ดูเลยว่าใครกันแน่ที่รุกราน ใครกันแน่ที่เล่นนอกกติกา นี่ไม่ใช่การแถลงข่าวให้สื่อฟังนะครับ แต่นี่คือการรายงานตรงต่อผู้กุมอำนาจทางทหารของโลก ในขณะที่กัมพูชากำลังตะโกนอยู่ข้างนอกห้องประชุม แต่ไทยกำลังบรรยายสรุปให้กับกรรมการทั้งหมดฟังอยู่ในห้อง คุณว่าเสียงของใครจะมีน้ำหนักมากกว่ากันล่ะครับ คำถามต่อมาคือทำไมสหรัฐและพันธมิตรถึงเชื่อมั่นในไทยขนาดนี้ คำตอบมันอยู่ในประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ที่ยาวนานและพิสูจน์แล้วครับ ผมขอใช้อุปมาอุปไมยอย่างง่าย ๆ แบบนี้นะครับ มันเหมือนกับการเลือกร่วมทุนในธุรกิจ คุณจะเลือกลงทุนกับ partner ที่คบกันมาเกือบศตวรรษ มีประวัติขาวสะอาด ทำธุรกิจตรงไปตรงมา มีความเป็นมืออาชีพ นั่นคือไทยนะครับ หรือจะเลือกลงทุนกับน้องใหม่ที่ประวัติโชกโชน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย วันดีคืนดีก็สร้างเรื่อง เปลี่ยนข้างไปเข้ากับคู่แข่งตัวฉกาจของคุณ นั่นคือกัมพูชา คำตอบมันชัดเจนในตัวมันเอง ความสัมพันธ์ไทยสหรัฐไม่ได้เพิ่งสร้าง แต่ฝังรากลึกมานานมาก โดยเฉพาะด้านการทหาร เราเป็นพันธมิตรหลักนอกกลุ่มนาโตมาตั้งแต่ปี 2446 ซึ่งทำให้เรามีสิทธิพิเศษในการเข้าถึงเทคโนโลยีและการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ของสหรัฐ เราเป็นเจ้าภาพร่วมการฝึกโคบราโกมาต่อเนื่อง 40 ปี ซึ่งนี่คือการฝึกร่วมทางทหารนานาชาติที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก และไม่ใช่แค่โคบราโกนะครับ ล่าสุดก็มีการฝึกอีกสารพัด ทั้งคาแรตที่เป็นการฝึกทางเรือ และ Enduring Partner ที่เป็นการฝึกของกองทัพอากาศ ซึ่งทั้งหมดนี้สะท้อนถึงความร่วมมือที่ Active และพัฒนาอยู่ตลอดเวลา นี่คือเหตุผลที่ผู้นำกองทัพสหรัฐ กล่าวยกย่องกองทัพไทยว่า เป็นพันธมิตรสำคัญในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ความสัมพันธ์แบบนี้มันสร้างจากความไว้วางใจที่สั่งสมมา ไม่ใช่การวิ่งเต้นระยะสั้น
ในทางกลับกันลองดูยุทธศาสตร์ของกัมพูชาสิครับ ขณะที่ไทยสร้างเครือข่ายพันธมิตรที่หลากหลาย กัมพูชากลับเลือกที่จะทุ่มสุดตัวไปที่มหาอำนาจเดียว นั่นก็คือจีน ซึ่งมันสร้างความกังวลให้กับทุกประเทศในภูมิภาค โดยเฉพาะโครงการเมกะโปรเจกต์อย่าง คลองฟุนันเตโชคาแนลและการพัฒนาฐานทัพเรือเรียม ที่นักวิเคราะห์ทั่วโลกมองตรงกันว่า อาจเป็นโครงการที่มีวัตถุประสงค์แอบแฝงทางทหาร หรือ Dual Use เพื่อให้กองทัพจีนสามารถเข้ามาใช้เป็นฐานปฏิบัติการในอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ได้ การกระทำแบบนี้ในทางภูมิรัฐศาสตร์ถือว่าเสี่ยงมากครับ เพราะมันทำให้เพื่อนบ้านและมหาอำนาจอย่างสหรัฐ มองว่ากัมพูชากำลังเปลี่ยนตัวเองเป็นฐานที่มั่นของจีน ซึ่งเป็นภัยคุกคามต่อเสถียรภาพของทั้งภูมิภาค ดังนั้นการที่กัมพูชาสร้างเรื่องที่ชายแดนไทย มันจึงไม่ได้ถูกมองเป็นแค่ข้อพิพาทสองประเทศ แต่มันถูกมองในภาพที่ใหญ่กว่า ว่าเป็นพฤติกรรมก้าวร้าวของตัวแทนของจีน ที่กำลังท้าทายระเบียบโลกที่ชาติส่วนใหญ่ยึดถือ ส่วนเรื่องที่รัฐบาลฮุนพยายามจะเอาใจโดนัลด์ทรัมป์ด้วยการจะตั้งชื่อถนนหลวงตามชื่อของเขา ก็ต้องบอกว่าเป็นแค่เกมการเมืองฉาบฉวยที่ไร้ความหมายครับ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ โดยเฉพาะด้านความมั่นคง มันไม่ได้สร้างจากป้ายชื่อถนนครับ มันสร้างจากความไว้วางใจ และการปฏิบัติการร่วมกัน ที่พิสูจน์ด้วยกาลเวลามาหลายสิบปี ซึ่งเป็นสิ่งที่ไทยมี แต่กัมพูชาไม่มี
เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าในเวทีโลก เสียงที่ดังที่สุด ไม่ใช่เสียงตะโกนด่าทอที่ชายแดนครับ แต่มันเป็นเสียงของการกระทำในห้องประชุมระดับโลก การที่ 29 ชาติ เลือกที่จะมายืนข้างไทย และเว้นที่ว่างไว้ให้กัมพูชา คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดแล้วว่าประชาคมระหว่างประเทศอยู่ข้างใคร ความพยายามของรัฐบาลฮุนในการสร้างเรื่องเพื่อป้ายสีประเทศไทย ได้กลายเป็นบูมเมอแรงที่ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองอย่างรุนแรงครับ แทนที่จะทำให้ไทยโดดเดี่ยว กลับกลายเป็นว่าพวกเขาเองที่ถูกโดดเดี่ยวจากประชาคมโลกอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน สุดท้ายนี้ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของประเทศไทยในเวทีโลก ไม่ได้มาจากกำลังรบเพียงอย่างเดียวครับ มันมาจากสินทรัพย์ที่เรียกว่าความน่าเชื่อถือหรือ credibility ที่เราสั่งสมมาจากการเป็นพันธมิตรที่ดี มีความเป็นมืออาชีพ และยึดมั่นในกติกาสากลมาโดยตลอด นี่คือการลงทุนระยะยาวที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่าที่สุดในเกมภูมิรัฐศาสตร์ครับ และเรื่องทั้งหมดนี้ก็ไม่ใช่เรื่องของคนไทยกับพี่น้องชาวกัมพูชาที่น่าเห็นใจ แต่เป็นเรื่องของยุทธศาสตร์ที่ผิดพลาดของรัฐบาลตระกูลฮุน ที่กำลังนำพาประเทศของตัวเองไปสู่ทางตันอย่างน่าเสียดาย เอาละครับมาสรุปกันเร็วๆนะครับ เรื่องเริ่มจากความตึงเครียดที่ชายแดน กัมพูชาใช้มวลชนสร้างเรื่อง หวังจะทำลายภาพลักษณ์ของไทยทำให้พวกเราหลายคนกังวลใจ แต่พอเราถอยออกมามองภาพใหญ่ เรากลับเจอความจริงอีกด้านหนึ่ง นั่นก็คือการประชุมผู้บัญชาการทหารสูงสุดอินโดแปซิฟิกหรือชอต2025 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพร่วมกับสหรัฐอเมริกา มีชาติมหาอำนาจทางการทหารเข้าร่วมมากถึง 29 ชาติ แต่ที่พีคที่สุดคือกัมพูชาไม่ได้รับเชิญ นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนยิ่งกว่าชัด ว่านานาชาติเลือกที่จะยืนอยู่ข้างใคร ที่สำคัญผบ.ทสส.ของไทยยังได้ใช้เวทีระดับโลกนี้ ชี้แจงข้อเท็จจริงทั้งหมดให้ผู้นำกองทัพอีก 28 ชาติ รับทราบโดยตรง ตอกย้ำความเป็นมืออาชีพ และความชอบธรรมของฝ่ายเรา ทั้งหมดนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและยาวนานกับพันธมิตรอย่างสหรัฐ และการเป็นสมาชิกที่น่าเชื่อถือของประชาคมโลก คือหลักประกันความมั่นคงที่แท้จริง ไม่ใช่เกมการเมืองฉาบฉวยที่ชายแดน บทเรียนสำคัญจากเรื่องนี้ก็คือ ยุทธศาสตร์ของกัมพูชาล้มเหลวโดยสิ้นเชิง และพวกเขากำลังโดดเดี่ยวตัวเองในเวทีโลกครับ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ Line @KimPropertyLife พบกับสัมมนาโรงแรม B2 โดยคุณพิชัยจาวลา วันที่ 30 สิงหาคม ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่า ก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylife นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ